เจอแล้วโรงแรมในนครปฐมที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากที่สุดใน สาม โลก ส่วนจะเป็นชื่อโรงแรมอะไรนั้น เดี๋ยวเรามาเฉลยกันท้ายคลิปกันค่ะ
โรงแรมนี้ตั้งอยู่ที่ริมแม่น้ำท่าจีนจังหวัดนครปฐม นอกจากความสวยอลังการของโรงแรมและบรรยากาศธรรมชาติสุดปังแล้ว โรงแรมนี้ยังมีอีกหลายข้อที่ทำให้มินทึ่งเรื่องของการจัดการสิ่งแวดล้อมค่ะ หนึ่ง เมื่อเปิดห้องพักแล้วสิ่งที่มินเจอคือ โรงแรมให้ยืมถุงผ้า Eco Kit ซึ่งข้างในมีทั้งปิ่นโต ช้อนส้อม หลอด กระบอกน้ำที่เราสามารถพกทุกอย่างติดตัวไปใช้ภายในโรงแรม ห้องอาหาร หรือสถานที่ท่องเที่ยวใกล้ๆ เพื่อทดแทนการใช้ถุงพลาสติก ปกติโรงแรมทั่วๆไปเนี่ยจะมีถังขยะแค่หนึ่งถัง แต่ว่าที่นี่มีถึงสามถังด้วยกันค่ะ คือ หนึ่ง ถังปุ๋ยหมักใส่เศษอาหารเพื่อเอาไปหมักเป็นปุ๋ย สอง ถังขยะที่รีไซเคิลได้ และ สาม ถังขยะที่ไม่สามารถรีไซเคิลได้ ข้อนี้มีประทับใจมากเพราะเป็นการแยกขยะตั้งแต่ต้นทางเลยค่ะ ทุกคนรู้ไหมคะว่าในแต่ละปีมีขยะที่เกิดจากหลอดยาสีฟันมากถึง หนึ่งจุดห้า ล้านล้านชิ้น แต่ห้องน้ำในทุกห้องพักของที่นี่ไม่มีหลอดยาสีฟันพลาสติก มีแต่ยาสีฟันแบบเม็ดให้ เพื่อไม่ให้เหลือเศษหลอดยาสีฟันที่ต้องทิ้งทุกครั้งเมื่อเราเช็คเอาท์ วิธีการแปรงก็ง่ายแสนง่ายแค่เคี้ยวแล้วแปรงเท่านั้นค่ะ สาวๆ คะต้องเตือนก่อนว่าที่นี่ไม่มีพลาสติกคลุมผมสำหรับอาบน้ำที่ใช้แล้วทิ้งเป็นขยะ แต่ว่าใช้ผ้าโพกคลุมผมแทน ซึ่งทางโรงแรมสามารถนำไปซัก แล้วนำกลับมาใช้ได้อีกครั้ง ดีไซน์สุดเก๋ไก๋จริงๆค่ะ ห้า แชมพู ครีมอาบน้ำที่มีให้ในโรงแรมเป็นผลิตภัณฑ์ของ Hug ซึ่งใช้เปลือกส้มโอของดีจังหวัดนครปฐมที่มีอยู่มหาศาล มาสกัดให้กลายเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับอาบน้ำในโรงแรม ช่วยลดปริมาณเศษขยะของเปลือกส้มโอที่ต้องถูกทิ้งขว้างในชุมชน นับร้อยร้อยตันในแต่ละปี ว่าแต่ทำไมโรงแรมนี้ถึงเลือกใช้สินค้าของ Hug กันนะ
ที่เราเลือกแบรนด์ Hug เนี่ยอย่างแรกเลยอะเพราะว่าเขาสามารถย่อยสลายได้ทางชีวภาพเนอะเวลาที่แบบอาบน้ำสบู่แชมพูอะไรลงไปนะคะก็คือหนึ่งมันเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแน่นอนสองก็คือมันช่วยในเรื่องของการเอ่อใช้พลาสติกครั้งเดียวเราก็ทิ้งเนาะบางทีเนี่ยลูกค้าใช้หรือไม่ใช้เราก็ไม่รู้ถึงใช้มากใช้น้อยยังไงขวดพวกเนี้ยมันก็ต้อง turn ใช่ไหมคะทุกวันทุกวันมันก็กลายเป็นขยะนะคะแต่อันเนี้ยมันเป็น refill แน่นอนว่าเราใช้ขวดแก้วมันสามารถอายุการใช้งานเขายาวนานมาก มันก็จะไม่มีขยะเกิดขึ้นเลยจากการที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของ Hug แล้วก็ refill เนาะ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าผลิตภัณฑ์เขาอะล้างออกง่ายอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะประหยัดน้ำด้วยค่ะ โรงแรมอะตอนที่เปิดเนาะลูกค้าเขาก็ใช้ในห้องแหละเป็น product ที่ใช้อยู่ในห้องเนาะแล้วลูกค้าบางคนคือแบบชอบมากบางทีแบบว่าปั๊มใส่ขวดไปแบบเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยต้องแบบคิดว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงที่ สามารถแบบตอบสนองความต้องการลูกค้าได้อย่างแบบทั่วถึงก็เลยแบบเกิดเป็น station refill ข้างล่างเพราะว่าลูกค้าเนี่ยจะชอบถามว่าเออมีขายไหมเพราะว่ารู้สึกว่าใช้แล้วแบบดีจังเลยเป็นออร์แกนิกใช้แล้วแบบผิวนุ่มแบบกลิ่นหอมอะไรเงี้ยค่ะ
หก ห้องอาหารของโรงแรมนี้ เสิร์ฟอาหารตามไซส์ค่ะ มีตั้งแต่ไซส์ S M L ใครกินน้อยสั่งไซส์เล็ก ใครกินเยอะสั่งไซส์ใหญ่ แถมยังมีสโลแกนว่า หิวแค่ไหนสั่งแค่นั้น เพื่อลดปริมาณเศษอาหารให้เหลือน้อยที่สุดค่ะอ้อแล้วก็ที่รองแก้วที่เห็นอยู่เนี่ยรีไซเคิลมาจากขยะพลาสติกนะคะ เจ็ด เศษอาหารที่เหลือจากห้องครัวและห้องอาหารจะถูกนำไปใส่ในเครื่องกำจัดเศษอาหาร และได้เป็นปุ๋ยอินทรีย์ที่ใช้ในโรงแรมแบบนี้ค่ะ แปด ในทุกวันอังคารของสัปดาห์ที่ สอง และ สี่ ของเดือน พนักงานจากทุกฝ่ายและผู้บริหารของโรงแรมจะรวมตัวกันเพื่อทำกิจกรรมแยกขยะ ซึ่งแยกกันละเอียดมาก ทั้งพลาสติกขุ่น พลาสติกใส กระดาษ ฉลากต่างๆ ฝาขวด เพื่อให้สามารถนำขยะไปรีไซเคิลได้ง่ายและมากที่สุดค่ะ
และตอนนี้ก็ได้เวลาเฉลยชื่อโรงแรมกันแล้วค่ะ โรงแรมนี้ก็ชื่อว่า Neera Retreat Hotel ตั้งอยู่ที่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมค่ะ ขับรถจากกรุงเทพมหานครเพียงแค่หนึ่งชั่วโมงก็เดินทางมาถึงแล้วนะคะ เป็นโรงแรมที่ดีต่อโลกแล้วก็ดีต่อใจจริงๆค่ะสำหรับใครนะคะที่แวะเวียนมาพักที่นี่เป็นยังไงกันบ้างอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกฮักกันนะคะ